สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่อีก episode หนึ่งของการเรียนภาษาอังกฤษผ่านไลฟ์สไตล์ของครูส้ม English Fit and Firm นะคะ ในการแต่งประโยคจากประโยค guideline ที่ครูส้มกำหนดให้ค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาเริ่มกันเลยค่ะ ประโยคแรกนะคะ เรามาคุยเรื่องของสภาพอากาศดีกว่า ช่วงนี้ฝนตกตลอดเลย ฝนตกมาตลอดหนึ่งอาทิตย์เลยค่ะ จะพูดเป็นภาษาอังกฤษยังไงครูให้เลือก tense แล้วกันนะ present continuous แบบ verb to be บวก verb ing หรือ present perfect continuous ฝนตกมาโดยตลอดหนึ่งอาทิตย์ เห็นภาพเลยว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสตกตลอด มันอาจจะไม่ได้ตกทุกวินาที แต่เราอยากจะเน้นย้ำว่ามันไม่ว่างเว้นเลยในช่วงวันต่อวันเนี่ยค่ะ เออ มันอาจจะตกวันจันทร์บ้างนิดนึง แล้วมันก็หยุด อังคารก็ตกอีกอย่างเงี้ย เราใช้เป็น present perfect continuous นะคะ ก็จะได้ It has been raining for the whole week. It's been raining for the whole week. ตรงนี้ไม่ต้องสงสัยว่ามันเป็น it is หรือ it has เพราะมากับ been แบบนี้มันต้องเป็น it has เท่านั้นค่ะ It's been raining for the whole week นั่นเองค่ะ แต่นี้ครูส้มอยากจะบอกว่า เออ เมื่อเช้าเนี่ยฝนตกด้วยนะ เมื่อเช้านี้จะใช้ tense ไหน หนึ่ง present perfect con สอง past tense ค่ะ เมื่อเช้านี้ฝนตก เมื่อเช้านี้แบบปกติทั่วไปที่เป็นอดีตกาลนะคะ เราใช้ช่องที่สอง It rained this morning. It rained this morning หรือเฮ้ยเมื่อเช้าฝนก็ตกด้วยนะ It also rained this morning หรือ this morning it also rained นั่นเองค่ะ แต่คราวนี้อยากจะแอบบ่นนิดนึงว่า ฝนตกทุกวันเลย ทำอะไรมันก็ลำบาก มันยากที่จะออกไปวิ่ง สองประโยคนะ ประโยคแรกคือฝนตกทุกวันเลย ประโยคที่สอง มันยาก มันเป็นการลำบากที่จะออกไปวิ่ง ฝนตกทุกวันจะใช้ present perfect continue หรือ present simple ปกติคะ และประโยคที่จะบอกว่ามันเป็นยากที่จะทำนั่นทำนี่ it's hard to ตามด้วย verb หรือ it's difficult to ตามด้วยกริยา คำว่ายากนี่ค่ะ hard difficult complicated ได้หมดเลยค่ะ อ่ะ ช่วยครูส้ม ฝนตกทุกวันเลย มันเป็นเรื่องยาก มันเป็นเรื่องลำบากนะที่จะออกไปวิ่งตอนเย็น ได้ว่าไงคะ อ่า ถ้าอยากจะบอกว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นแบบกิจวัตรทุกวันทั่วไป เราต้องกลับมาใช้ present simple ใช่ไหม It rain เติม s ไหม เติม s เพราะว่า it เนี่ยถือเป็นประธานเอกพจน์ใช่ไหมคะ It rains every day. It rains every day. Every day เขียนแยกกันนะคะ เพราะมันเป็น adverb ขยาย rain ที่เป็นกริยานั่นเองค่ะ It rains every day.
It's hard to, it's difficult to, it's complicated to go running. It's complicated to run in the evening นั่นเองค่ะ แต่คราวนี้พูดไปพูดมาเนี่ย <sighs> พูดไม่ทันใด นี่จะตกอีกแล้วนะ เห็นไหมครึ้มๆแล้วนะคะ จริงๆเนี่ย ในกล้องมันเป็นแบบนี้แต่ของจริงคือมันมืดครึ้มมากเลย กล้องมันปรับ อยากจะบอกว่าเนี่ย ฝนมันกำลังจะตกอีกแล้ว จะพูดได้ยังไงบ้าง พูดได้หลายแบบค่ะ ไหนลอง create ประโยคมาให้ครูโดยที่ครูไม่มีโครงสร้างใบ้ให้นะ พูดได้หลายแบบ It's going to rain again. It will rain again soon. It's about to rain ได้แบบ สาม อย่างเลยนะคะ โครงสร้าง สาม แบบ จะบอกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ It's going to rain. It will rain. It's about to rain แต่ตามคอร์สที่ได้เรียนมานั้น สิ่งที่มันจวนจะเกิด เห็นแบบเนี้ย เอ้ย มันจวนจะเกิดขึ้นชัวร์ๆแน่นอนเลย เห็นกับตา It's going to ได้เลยค่ะ It's going to ตามด้วยกริยานะคะ แต่คราวนี้ดูไปดูมา เอ๊ะ ฝนมันไม่น่าจะตกหรอกนะ มันจะแดดออกแน่เลยบ่ายนี้ บ่ายเนี้ยแดดออกแน่เลย คำว่าแดดออกคือ sunny จะได้ว่า it's อะไรคะ It's going to sunny this afternoon เกือบถูกทั้งหมดแล้ว แต่ตรงนี้ยังไม่สมบูรณ์เพราะอะไร sunny เป็น adjective เรียนเก็บมาแล้วในคอร์สหลัก จำไม่ได้ไม่เป็นไรครูทวนให้ sunny เป็น adjective มันต้องมากับ verb to be It's going to sunny verb to be ขาดหายไปจะเอาอะไรมาลง verb to be อยู่จะเอาอะไรมาลง verb to be be is am are It's going to be is am หรือ are ตกลงกันไว้แล้วว่าตามหลัง to ต้องเป็นกริยารูปไม่ผันดังนั้น to be ชื่อมันเป็น verb to be It's going to be sunny It's going to be sunny this afternoon นั่นเองค่ะ และเช่นเดียวกันค่ะอยากจะบอกว่าบ่ายเนี้ยเออเดี๋ยวมันจะร้อนนะ คาดเดาได้เลย ยังไงก็ร้อนชัวร์เพราะแดดจ้า ร้อนคือ hot It's going to hot ได้ไหม คือเอาจริงๆ ถ้าเกิดเราไม่อยากจะสื่อสารก็ด้วยภาษา tense มากเกินไป สมมติฟังครูส้มไม่รู้เรื่องเลย adjective คืออะไร It's going to be hot หรือ It's going to hot อะไรมันฟังแล้วแลดูเหมือนเออมันน่าจะใช่อะค่ะ It's going to be hot ใช่ไหม It's going to be hot this afternoon เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เอาล่ะ แต่คราวนี้นะคะ ถ้าเกิดฝนมันจะตกกลับมาที่อากาศฝนตกนะ อยากจะบอกว่าคุณควรจะอยู่ในบ้านนะ เวลาฝนตก เป็นการให้คำแนะนำ การให้คำแนะนำคือดึงคำว่า should มาใช้ เอาละค่ะ เพื่อเป็นการเช็คชื่อนะคะว่าดูมาจะถึงตอนนี้ไหม แต่งประโยคว่า คุณควรพูดภาษาอังกฤษได้ก่อนปี สองพันห้าสิบ นะ พูดถึงในเรื่องของโลกอนาคตที่ไกลมากเลยค่ะ แต่ถึงตอนนู้นคุณน่าจะพูดภาษาอังกฤษได้แล้วนะ คุณควรพูดภาษาอังกฤษได้ก่อนปี สองพันห้าสิบ ได้ว่ายังไงคะ?